Good morning. How are you today? Good นะครับ You open your mouth ต้อง open นะครับ ตอนนี้เรามี policy ออกมานะครับ policy คือนโยบาย นโยบายก็คือสิ่งที่ต้องทำหรือไม่ต้องทำนะครับ เช่นนโยบายหมวกกันน็อกใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่า ก็ต้องให้ใส่หรือไม่ใส่หลายคนจะบอก หัว ทำไมต้องมายุ่งด้วยตำรวจต้องมายุ่งกับหมวกกันน็อกนี่ก็ helmet help หรือว่าช่วย met นะ หมวกกันน็อกเนี่ยเห็นไหมครับบางคนไม่เข้าใจแต่จริงๆถ้าหมวกกันน็อกไม่ใส่ถ้ามันตายไปซะก็แล้วไปแต่ถ้าไม่ตายมันเดือดร้อนภาษีอากร เมื่อก่อนนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมครับเรื่องกฎหมายสิ่งแวดล้อมกฎหมายต่างๆก็ถึงบอกว่าเด็ดใบไม้หนึ่งใบมันไหวไปถึงดวงดาว เมื่อก่อนไอน์สไตน์พูดไว้เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ที่มันถึงจะมารู้สึกกันว่ากฎหมายมลภาวะ pollution ที่มันออกไปทางทะเลมันมีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผลกระทบเห็นไหมครับว่า สิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นมันกระทบไปทั่วโลกไปหมดมันไอน์สไตน์ถึงเจ้าของทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกนะครับ butterfly effect ถึงเกิดอะไรขึ้นมาแม้โลกทุกวันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอมีเทคโนโลยีขึ้นมานี่ คลิกหนึ่งมันไปหมดแล้ว เพราะถ้าเราไม่พัฒนานะครับมันก็ยากลำบากต่อการ เจริญเติบโตของประเทศเหมือนกันเหมือนที่บอกว่าเมื่อมี policy มาแล้วเนี่ยเหมือนท่านผู้กำกับพูดไปท่านพูดไปว่านโยบายของภาครัฐก็ต้องติดตาม ต้องสนองตอบต่อโลกเหมือนกันมันเคลื่อนไหวไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น global มัน change มีนโยบายแล้วที่จะเป็นอาเซียน next 2 year อีก2 ปีข้างหน้า อะไรจะเกิดขึ้นเพราะถ้ามีนโยบายอย่างเดียวไม่มีการกระทำใดๆนโยบายจะสำเร็จได้อย่างไรก็ต้องมี strategy ออกมาเพื่อวางกลยุทธ์ออกไปเมื่อมีกลยุทธ์ก็ต้องมีโปรเจกต์ ใช่ไหมครับมีโครงการรองรับ นโยบายนั้น มันถึงจะนโยบายคือตัวหนังสือคือความคิด นโยบายไม่มีทางที่จะ work ได้ถ้าไม่มีโครงการโครงการเองก็เหมือนกันโปรเจกต์ก็เหมือนกันไม่มีทางที่จะขับเคลื่อนได้ถ้าไม่มี activity หรือ action ออกมาให้ได้ นี่ action วันนี้ท่านเริ่ม action แล้ว เริ่ม action ที่จะเกิดขึ้นก็คือการเรื่องของที่จะ practice speaking English จุดแรกวันนี้ที่ผมจะมา talk to you นะครับจุดเริ่มต้นก็คือปัญหาว่าทำอย่างไรท่านที่จะ open your mind เปิดใจก่อน เพราะทุกคนจะบอกผมไม่รู้ภาษาอังกฤษอาจารย์ ผมเข้ามอหมดแล้ว ใช่ไหมครับท่านคิดใหม่สิครับคิด positive คิดบวกคิดบวกคิดบวกแต่อย่าเลือดบวกนะ <laughs> not blood positive อย่าเลือดบวกนะต้อง negative แต่พอเลือดต้องเป็น negative ไว้ก่อนแต่ถ้าความคิดต้อง positive ต้องบวกอย่างเดียวนะครับถ้าท่านบอกว่า yes I can ท่านก็ speak English เพราะจริงๆภาษาอังกฤษนะมัน stay in your blood มันอยู่ในเลือดของทุกคนอยู่แล้ว นะครับหนังสือพิมพ์เปิดมาเห็นไหมช็อกวงการ นะ เจนนี่แต่งงานโอ้จากปาร์ตี้ทั้งนั้นเลยหนังสือพิมพ์เปิดมาหน้าไหนไม่มีภาษาอังกฤษบ้าง จริงๆแล้วท่านพูดภาษาอังกฤษทั้งวันอยู่แล้วเพียงแต่ ท่านลืมตัวเท่านั้นเองเรากลับมาใหม่สิเห็นไหมหลวงตามหาบัวยังบอกเลย รู้หลักการสักแค่ไหนก็ตามรู้ทฤษฎีแตกฉานยังไงก็ตามแต่ท่านนำมาใช้ไม่ได้ก็ไร้ผล เห็นไหมท่านขนาดหลวงตามหาบัวอายุขนาดนั้นท่านมรณภาพไปแล้วท่านยังว่าเลย แม้ก่อนที่ท่านจะสิ้นไปท่านก็ยังว่าภาษาอังกฤษท่านก็ยังบอกว่ารู้กันเยอะแยะไปหมดรู้จนหมดดิกชันนารี แต่จริงๆแล้วเนี่ยครับจริงๆรู้ไม่ต้องกี่คำหรอก ท่านยังบอกเลยครับความรู้เหมือนภาษาอังกฤษเหมือนใบไม้ในป่าดงดิบเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย บางคนบ้าไปเรียนทั้งหมดแต่พูดไม่ได้ สู้มีรู้ไม่กี่ประโยคไม่ดีกว่าเหรอ I don't know ส่ายหัว เช่นมีคนเดินมา Can I help you ถ้าจะมีซีเรียสนะผมเห็น objective วัตถุประสงค์ของการเรียนภาษาอังกฤษจะบอกว่าเพื่อให้สำเนียงเหมือนฝรั่งมันจะเป็นไปได้ยังไง ผมพูดกับฝรั่งมากับ40 ปี ยังไม่เหมือนเลย ลูกสาวส่งไปเรียนแล้ว10 กว่าปี อย่าง What is your name? My name is Selin Tip เมื่อก่อนใน channel ในทีวีนะครับก็ยังบอกอยู่ว่า คริสโตเฟอร์ไลท์ก็ยังบอกอยู่ว่า ไม่จำเป็นหรอกหรือสิงคโปร์เขาไม่แคร์เลยเขาอีกสิงคโปร์ rich ฉันจะพูดสไตล์ฉันอะ English style สิงคโปร์มีอะไรไหม English style ฟิลิปปินส์นะเพราะฉะนั้นทำไมจะทำสไตล์ไทยไม่ได้ ก็ I come to Thailand I can speak Thai กับสไตล์แต่ก็ไม่ใช่แข็งขนาด What is your name? Where you come from มันก็เกินไป หยัดดัดนิดๆ over นิดๆมัน over does over เห็นไหมภาษาอังกฤษ over เวอร์เวอร์เฮ้ยอย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์ โอ้โหก็เดินให้มันเวอร์ขี่รถเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ ก็ over ภาษาอังกฤษนี่เพราะฉะนั้นท่านมาดูสิครับ English around of you ยิ่งตอนนี้เทคโนโลยีเนี่ยโอ้โหมันช่วยจริงๆช่วยให้เราเนี่ยพูดได้แค่ท่านหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเนี่ยปั้วละ เพราะฉะนั้นความรู้เนี่ยอยู่ในป่าดงดิบเนี่ย ไม่กี่ประโยคครับ ที่จะ try help you speak English ไม่จำเป็นต้องรู้ทั้ง dictionary หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นผมมาเพื่อจะให้กฎง่ายๆนะครับ ในการที่จะพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็ใช้เครื่องมือเครื่องไม้ที่จะอยู่ใกล้ตัวที่สุดแล้ว และ open นะครับ 10 rule to speak English กฎ10 ข้อซะก่อนนะครับ1 forget the rule ลืมกฎให้หมด ยิ่งโดยเฉพาะท่านจะจำมันทำไม verb to do verb to does ก็นี่แหละมันสอนผิดกันมาตั้งแต่แรก ก็มันสอนผิดกันมาหาญี่ปุ่นก็สอนภาษาอังกฤษให้พูดก็คือพูด ญี่ปุ่นก็เจริญได้ไหมครับ ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษเลยโทษทีไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเก่งเลย ประเทศเขาก็เจริญได้ ไม่ได้หมายความว่าคนพูดภาษาอังกฤษเก่ง หรือพูดภาษาอังกฤษเป็นจะทำให้ประเทศเจริญนะ ไม่ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราต้องสื่อสาร เพราะฉะนั้น forget the rule ลืมให้หมด I do I does that วันนี้นะครับ ไม่ใช่หมายถึงเด็กอย่างแต่เด็กก็เหมือนกัน เราต้อง start conversation ก่อน เพราะฉะนั้นสำหรับท่านแล้ว forget the rule มันจะมี tense จะมี tense ช่างมัน อันที่สอง make foreigner friend มีเพื่อนบ้าง ยิ่งตอนนี้มีไลน์หากัน มีแชท มีสิ่งต่างๆ ที่ช่วยให้ make friends นะอย่างนี้ตอนนี้มีครูต่างชาติมา มีคนต่างๆ ที่จะเข้ามา make friend หน่อยผ่านอีเมลผ่านนะครับ Facebook โอเค English is not a test ไม่ใช่ข้อสอบครับ read read and read อ่าน อ่านจากป้ายเห็น U turn go go ahead tollway อย่างเงี้ยครับ expressway นี่คุณอ่านจากสิ่งที่มีอยู่รอบตัวคุณเนี่ยมันเต็มไปหมดอยู่แล้วแต่ police station park at the park garage ทุกอย่างเพราะฉะนั้นอ่านเข้าไปนะครับหนังสือพิมพ์ก็เหมือนกันลองอ่านแล้วเอามาใช้สินะครับ listen and copy ฟัง ฟังครับ จากเทปบ้าง จาก iPhone จาก iPad ทุกวันนี้มันช่วยทุกอย่างอยู่แล้ว พูดง่ายๆเหมือนจะบอกว่าปัญญาอ่อนก็พูดได้ เพราะมันมี talking dict เมื่อกลับไปสัก5-6 ปีที่แล้วนะครับ ปาล์มปาล์มแปลว่าฝ่ามือเห็นไหมเขาเอามาชื่อปาล์มคือตัวคอมพิวเตอร์เล็กๆ เป็น dictionary นะเขาเรียก talking dict talking ก็พูด dict dict ที่พูดได้จิ้มเข้าไป policeman policeman แล้วก็อ่าน policeman policeman มันรู้ไปว่ามันพูดไม่ได้ เครื่องมือมันช่วยอยู่แล้วเห็นไหมครับ not stop never give up หรือ stop อย่าหยุดกันแล้วกัน practice every day ฝึกจากสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวที่สุดนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น iPad ไม่ว่าจะเป็น iPhone ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ทีวีนะครับ ข้อ27ที่ยิ่งสำคัญ nobody perfect ถ้าไปคาดหวังเองว่าฝรั่งพูดชัด ฝรั่งต้องสำเนียงฝรั่งสิ ผมอยู่ฝรั่งมา 40 ปี 50 ปี ฝรั่งทุกวันยังเถียงกันเลยยังนั่งข้างๆอยู่ ก็จะสะกิดกันสะกิดกันบอกเฮ้ย where you come from ฝรั่งมาจากไหน I don't know ฝรั่งเองฟังคนฝรั่งไม่ออกแต่ถามว่าคงออกบ้างเราฟังคนใต้หรือฟังคนเหนืออาจจะเพี้ยนบ้างแต่ก็อาจจะว่ากันคนอังกฤษยิ่งร้ายยิ่งพูดไม่ฟังไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมครับยิ่งฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีประโยคแค่ I don't know I don't understand can you explain ไหม explain me ชัดๆสำเนียงในไทยก็ได้ผมพยายามพูดกับท่านด้วยสำเนียงธรรมดาเพราะเห็นว่าอยากให้ท่าน make up your mind ทำใจก่อน open ให้ได้ When your mind open ใจมันเปิด แล้วคิดว่ามัน easy ท่านจะพูดเอง นะครับเพราะฉะนั้น nobody perfect ไม่มีใครหรอกครับสมบูรณ์แบบท่านอย่าหวังเลยโดยเฉพาะท่านกำลังจะรับใช้ประชาชน กำลังจะ take care กำลังจะ service ตรงเนี้ยท่านบอกเขาสิครับ What is your name Can I help you นะครับหรือไล่เขียนหน่อยเขียนหน่อยหรือ draw draw วาดหน่อย ภาษาที่สำคัญที่สุดคือ body language ครับ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาจีนไม่ใช่ภาษาเขมรก็เลยสมมติว่าเป็นภาษาอังกฤษ English the working language ภาษาในการทำงาน shall be English ควรจะเป็นนี่เป็น charter นะครับ charter ก็เหมือนกับ law แต่เป็นกฎบัตรของ ในอาเซียนนะครับ Do not translate อย่าแปลนะ อย่าแปลถามว่าไม่แปลจะรู้เหรอก็รู้มันเป็นอย่างเงี้ยอย่าง watch pen pencil เนี่ย pen glasses newspaper tablet พูดไปลงไปแปลมัน ยิ่งถ้าแปลสมองมันจะเป็น twin action ถ้าจะพูดอย่างเงี้ยท่านไปสำนักงานออฟฟิศโอเค give me borrow borrow money เฮ้ย เราก็จะโอ้ borrow ทุกอย่างเลยยกเว้น money เงินอย่างเดียวยืมไม่ได้อย่างอื่นยืมได้หมด นกยกเว้น except money แล้วก็โจ๊กกันไปใช่ไหมตื่นเช้ามา good morning กันมันต้องฝึกนะครับ start from เหมือนโรงเรียนสาธิตศึกษาเนี่ยเราพยายามตั้งว่าเราจะลดโลกร้อนอย่างไร เราก็ตั้งสมมติฐานกันเหมือนกันจะลดโลกร้อนยังไงเราอยู่กับเด็กอนุบาล เราจะ save ยังไงเราก็มาตั้งจุดเรามีทฤษฎีต่อจุด theory system เห็นไหมครับเราเริ่มต้นจากจุดหนึ่งก่อนนั่นคือน้ำขวดเดียว เราคิดว่าทำได้แค่นี้หลายคนก็บอกไอ้น้ำขวดเดียวเหรอมันจะช่วยอะไรได้มันไม่พอรวยหรอกเอ้าผมก็บอกว่าผมมีสมองแค่นี้ นะครับผมก็เริ่มแค่นี้แล้วผมอยู่กับเด็กอนุบาลนะจะให้เด็กหาบน้ำเป็นตุ่มเหรอ แต่ทุกคนทำได้นะยกเว้นคนไม่ทำก็คือสตาร์ทจากน้ำขวดเดียว drinking water เรามีเครื่องกรองน้ำเต็มไปหมดเด็กมาถึงก็กรอกน้ำเห็นไหมท่านเสิร์ฟท่านด้วยน้ำขวดเดียว no pollution ท่านก็กรองน้ำดื่ม เห็นไหมครับเสร็จก็ประหยัดเงิน6 บาท 7 บาทเนี่ย เอาไปหยอดกระป๋องกระป๋องนี่ก็ garbage ขยะ recycle อีกนี่เป็นกาแฟด้วยหยอด6 บาท7 บาทเด็กเด็กเอาเงินมาฝากเนี่ยเดือนกระป๋องหนึ่งเนี่ย200-300 บาทท่านเชื่อไหม พูดจะตกใจเรามีเงินฝากเป็นหลายสิบล้านนะ คนที่สายเรามีเด็กประมาณ10,000 คน เนี่ยผมสูญเงินเนี่ยท่านรองเป็นบอกผมขาดรายได้ไปประมาณเดือนละประมาณ 3-4 แสนบาท ปีหนึ่ง ประมาณสัก 3-4 ล้านนะที่ไม่ขายน้ำ ปกติถ้าเราขายน้ำขวดทำขวดเองเนี่ยผมเสียเงินเสียรถเบนซ์ไปปีละคันนะแต่เรา happy ถ้าเราไม่เริ่มต้น project หรือ policy จะเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นแม้แต่เราลดโลกร้อนด้วยมือเด็กๆเราก็ทำได้แล้วท่านล่ะทำไมไม่สตาร์ทจากจุดเล็กๆแค่ hello how are you I am fine thank you หรือ I'm good today broke today โอ้ซวยว่ะ ถูกนายด่า เห็นไหมก็คำตอบแล้วเป็นยังไงบ้าง how are you โอ้แม่ วันนี้อะไรหนัก accident เต็มไปหมดก็ได้ใช่ไหมนี่คำตอบแล้วแต่ไม่ต้อง I'm fine thank you ด้วยเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นสิครับ Don't be shy ที่สำคัญมากอย่าอายนะ Don't be shy อย่าอาย ถ้า if you shy you cannot speak English แต่ไม่ต้องถึงดัดจริตนี่ก็ What is your name? My name is ชูชูก็มากไปอันนี้มากไปมากไปแต่ว่า where you come from? I come from กบินบุรี Where you come from? Oh, I come from เสียมเรียบหรือเขาพูด oh you I don't know I don't understand no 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 again repeat slow slow นี่สิมือ ผมเชื่อว่าคนจะเข้าใจเอง body language เนี่ยสำคัญที่สุด เรายิ้ม smile มันก็เป็นการตอบรับแล้วบอก คนใบ้ยังสื่อความหมายได้เลยเพราะฉะนั้น body language นี่แหละครับคือ international language ที่แท้จริงที่สุด นะครับ use it every day วันนี้ผมถึงอยากจะปลุกท่านก่อน ครับโก นะครับจากเครื่องมือต่างๆถ้าท่านเปิดใจแล้วว่า English very easy you can use it everyone ท่านรู้ศัพท์แค่5ตัวก็พูดได้แล้ว โดยเฉพาะท่านเนี่ยผ่านการเรียนมาแล้วล่ะแต่ท่านรู้ confidence คนเรามันล้มเหลวนี่นะครับเหมือนพอไปจีบผู้หญิงเนี่ย พอมันบอกเอ้ยหน้ายังมึงเหรอ หน้ายังปลาเข็มอ่ะสูญความรู้สึกไปเลยพอจะไปจีบใครส่องในกระจกนี่หน้ากูปลาเข็มจริงปะหน้ากูดำขนาดนั้นเหรอ ศูนย์ไปเลยแต่ถ้าเรามั่นใจนะครับคุณต้อง confident อย่างเดียวถ้า confident นะครับ5ตัวก็พูดได้หรือไม่รู้แม้แต่คำยังพูดได้เลย ตรงนี้แหละครับที่ทำให้กระบวนการการศึกษา education system ระบบการศึกษาทำให้คนไทยไม่พูดภาษาอังกฤษ เพราะคุณสอนเริ่มตั้งแต่ grammar แล้ว verb to be นะ I am working I am sitting ถ้ามี verb to be คุณไม่ต้องเติม ing สิ ใครเป็นคนสอนตรงนั้นอ่ะ เพราะวิธีการสอนก็ผิดวัตถุประสงค์ยิ่งผิดใหญ่ภาษาก็มีไว้สื่อความหมาย นะครับ แต่เราจบตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเราจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ study 20 years นะครับเรียนภาษาอังกฤษ 20 ปีก็พูดไม่ได้หรอก น่าแปลกใจไหม โมงเป็น3เดือนมามันพูดไทยจ่อเลย เห็นไหมครับ เพราะมันไม่เรียน grammar เขียนก็เขียนไม่ได้ อ่านก็อ่านไม่ออก but speak English ไม่มีทางพูดได้ชัดเจนเลยครับ โอเคครับ อันนี้กฎอีกอันหนึ่งที่เราจะบอกว่าเริ่มเลยเริ่มเลย start now if you want to speak start now ไม่ต้องไปถาม when หรือเรียนกี่ชั่วโมง If you start now you speak English อย่างทำ how are you where you come from start ไปเลย อย่าออกจากนี้ปุ๊บ break เห็นไหมครับ break break อาจารย์เมื่อไหร่จะเบรกทีเห็นไหมครับ เบรกก็ได้ละนี่เบรกมีอะไรบ้างมี coffee ว่ะไปกิน coffee ขอ coffee หน่อย ขอ drink หน่อย ไปตกเย็นนี้จะไปไหนกันดีวะไปปาร์ตี้ ไปเย็น drink บ้างมีวิสกี้มีเบียร์เห็นไหมครับ you speak English all day อยู่แล้วนะครับเริ่มเลย start now don't translate เหมือนกันครับ เน้นประสบการณ์ร่วมที่เข้าไปร่วมในสิ่งต่างๆเนี่ย มีอะไรใช้ใช้ให้หมด iPad ทีวีใช้ศัพท์ใกล้ตัวก่อน อย่างที่ท่านที่ผมยืนใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับมีอะไรบ้างหนังสือพิมพ์บ้างนาฬิกา เข้าไปเลย what time ให้ what time เมื่อไหร่มันจะไปเข้าเวรเนี่ยนะ what time six เหมือนท่านเวลาที่เรียนกับเด็กเนี่ยต้อง six 5 minutes to 10 ถ้าเป็นผมมันจะสอนแบบเซ่อๆโง่ๆนะมี grammar หรอกอย่าง what time is it now อย่างเงี้ย10 minutes มันก็เป็น 9 10 แต่ท่านเอาชั่วโมงเป็นหลักนะครับท่านพูดผมสิครับ short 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 hand short hand long hand ดูสิเข็มสั้นเข็มยาว short hand short hand hour hand แล้วก็ short hand แขนสั้นแขนยาวเห็นไหมครับแล้วไม่ค่อยใช้ hand ล่ะนะครับอันนี้เอาชั่วโมงเป็นหลักก่อน อันนี้ nine อย่างเงี้ย 9:50 พูดสิครับ 9:50 9:10 อย่างนายถามว่า time ให้ what time นี่ 10 อะไรครับ 10 10 อะไรครับ 15 เห็นไหมครับ พูดล่ะ what time is it แต่ถ้าเป็นโรงเรียนสอน quarter past 10 มันสั่งไม่รู้เรื่องแล้วมันเอาชั่วโมงเป็นหลัก แล้วตามด้วยนาทีแล้วตอบนะ 10:10 นาทีว่ะ 10:10 ใช่ไหมครับ 11:05 นาที แล้วก็ตอบภาษาไทยกันอยู่แล้วเฮ้ยมากินน้ำกันว่ะ ว่าเรายังพูดกินได้เลยมันฝรั่งเฮ้ย eat eat water กันว่ะไป eat water เห็นไหมครับมันภาษากินมันก็ใช้ได้ไม่จำเป็นจะต้องไป drink water หรือ สิ่งเหล่านี้เราใช้ภาษา basic basic make sure ว่า everyone understand ก็แล้วกันสื่อความหมายให้ได้ ภาษาไม่ไปสื่อความหมายนะครับศัพท์ง่ายๆก็คือนี่สุดยอดของการเอาตัวรอด I don't know I don't understand นะครับ again please no please ก็เดี๋ยวเขาจะบอกเองครับเหมือนถ้าเป็นตัวที่ด่าน stop check check I จะ check I จะเช็คหน่อย open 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 your car I go to room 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 ไม่ cab ก็แปลว่าที่ว่า room ปกติแปลว่าห้อง I look in your room เดี๋ยวขอดูในห้องหน่อยสิเห็นไหมก็ใช้ได้ละใช่ไหมหรือใน space ใน cab จริงๆเราใช้อยู่แล้วนั่งรถเลยมาผมมารถ cab ครับ cab อังกฤษเขาบอกเป็นแท็กซี่ใช่ไหมครับโอเค call cab เรียกแท็กซี่มาเพราะฉะนั้นมันอยู่แต่ว่าจะใช้ภาษาอะไรนะครับ yes no okay ถ้าไม่ได้ like like สิเพราะบางครั้งอย่างที่บอก waffle waffle I drink waffle คุณไม่เข้าใจอ่ะถ้าคุณบอก like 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 พอ like W A T เอาโถเอ้ยบ้านกูเรียก water เฮ้ยบ้านมันเรียก waffle กูจะฟังรู้เรื่องไหมเห็นไหมเพราะภาษาเขียนมันตายตัวพอ water อ๋อหรือไม่ชี้ไป show me show me water water ก็เข้าใจแล้วแต่คุณต้องพยายาม ask นะครับคุณต้องพยายามด้วยเพราะเพียงแค่ 20 hour หรือ 2-3 day นะ how you can speak English นี่ถามว่าแล้วมันจะพูดได้ยังไง Impossible มันเป็นไปไม่ได้ Impossible exactly ชัดเจนเลยว่า but I will teach you how to communicate เพราะท่านก็ต้องการแค่นั้นที่จะ communicate กับคนที่จะ walk เข้ามา ขึ้นมาบนโรงพัก Can I help you เฮ้ย explain ซิแล้วสักพักหนึ่งเรียกน้องๆมา ใช่ไหมครับ เพราะท่านเป็นถึงนายตำรวจ ท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องไปอยากไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์ดีดเองชั้นใดก็ชั้นนั้นเอ้ยใครเก่งบ้างมา translate ซิมา talk ซิมา talk หน่อยเห็นไหมครับ เราสามารถจะใช้เหมือนเครื่องไม้เครื่องมือเอาเปิดซิใน Talk English ก็มีเอ๊ะมันพูดแปลว่าอะไรวะเปิดซิเอา you like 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 เปิดใน iPad Talk English มันก็บอก policeman เรา policeman drug ยาเสพติดอ่ะ drug ยาเสพติดแล้วก็ว่าไปใช่ไหมครับ โอเค think in English today you think everything in English เรารู้ศัพท์เท่าที่เราจะรู้ก็ได้ ผมยังไม่รู้ในตำแหน่งตำรวจก็ว่าอย่างไรบ้าง ผมก็ policeman ผมไม่ทราบว่ายศผู้กำกับ captain หรืออะไรต่างๆเหมือนกันไหมกับตำรวจไม่จำเป็นต้องรู้ครับ ผมเป็นครู ผมก็รู้ใน area ของครู ท่านเป็นตำรวจ ท่านก็รู้ใน area ของตำรวจ แล้วรู้มากไปทำไมเหมือนผมบอกนะครับว่า ความรู้หรือศัพท์มันก็เหมือนใบไม้ในป่าดงดิบนะจำเป็นด้วยเหรอต้องรู้ทั้ง dictionary หรือจำเป็นด้วยเหรอท่านเก็บใบไม้ทุกใบเข้ามากระสอบทำไมไม่เก็บเท่าที่ท่านจะกินล่ะเหมือนศัพท์เหมือนกันรู้เท่าที่เราจะรู้เถอะ แล้วเราก็ใช้มันได้ แม้แต่เรามีความรู้อยู่แค่กำมือ ก็ยังดีกว่ามีความรู้ท่วมหัวเราตัวไม่รอดไม่ใช่เหรอสตาร์ทเป็นจุดเริ่มต้น ให้ท่าน Open และ Happy and Relax แล้วก็บอก English very easy. Thank you very much for giving me talk to you. Thank you. Bye.
Amo.